สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูจีจะมา เนื้อหาบทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วยจุดประสงค์การเรียน เนื้อหา ใบกิจกรรม เฉลยใบกิจกรรมนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนเรื่องการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักความหมายของการเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ เขียนเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ และมีมารยาทในการอ่านค่ะ นักเรียนเห็นรูปภาพที่คุณครูนำมาแสดงให้ดูนี้ไหมคะ มีรูปอะไรบ้างเอ่ย นก แมว แล้วก็ลิง นักเรียนคิดว่าความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกเกิดขึ้นกับมนุษย์เท่านั้นใช่หรือไม่ นักเรียนหาคำตอบดูสิคะ ถ้านักเรียนคิดว่าใช่ เพราะเหตุใด และถ้าไม่ใช่ เพราะเหตุใด ลองตอบกันดูนะคะ นักเรียนดูใบงานที่คุณครูให้ไปประกอบกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหม แผ่นแรก คุณครูให้นักเรียนอ่านเรื่องแม่รักลูกจ้ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านเรื่องแม่รักลูกจากคนละ สองสาม ครั้งนะคะ ภารกิจต่อไปที่คุณครูมอบหมายให้นักเรียนก็คือให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าการเรียงลำดับเหตุการณ์คืออะไร การเรียงลำดับเหตุการณ์ เราจะต้องเริ่มจากที่อ่านเนื้อหาสาระของเรื่อง และจัดเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน เกิดขึ้นทีหลัง เพื่อให้เราสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนไปดูใบงาน on hand ประกอบกับคลิปที่ครูสอนนี้นะคะ ใบงานวิชาภาษาไทย ใบงานที่หนึ่งจะมีอยู่สามตอน ตอนที่หนึ่งให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์โดยใส่หมายเลขหนึ่งถึงห้าในกรอบที่เขากำหนดให้นะคะ ตอนที่สองเขียนเรียงลำดับเหตุการณ์จากหมายเลขหนึ่งถึงห้าให้นักเรียนนำมาเรียงลำดับเหตุการณ์ให้ถูกต้อง ตอนที่สามให้นักเรียนบอกคุณครูว่าชอบเหตุการณ์นี้เพราะอะไร หรือไม่ชอบเหตุการณ์นี้เพราะอะไรนะคะ นักเรียนที่น่ารักทำใบงานของคุณครูเสร็จหมดหรือยังเอ่ย ถ้าทำเสร็จหมดแล้ว เรามาดูเฉลยใบงานกันนะคะ จากใบงานที่คุณครูให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ในตอนที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเรียงได้ตามลำดับเหมือนที่คุณครูเฉลยไหมเอ่ย เรามาดูเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นนะคะ เห็นหมายเลขหนึ่งไหมคะ หมายเลขหนึ่งคือเหตุการณ์ที่หนึ่งอ่านตามคุณครูนะ นกกาเหว่า ออกไข่ไว้ในรังกา ลำดับต่อไปเหตุการณ์ที่สองนะคะ แม่กาฟักไข่จนเป็นลูกนก และรักด้วยคิดว่าเป็นลูกของตน ลำดับเหตุการณ์ที่สามแม่กาให้ลูกๆมาทักทายลูกนก ลำดับเหตุการณ์ที่สี่แม่กาคาบเอาเหยื่อมาป้อนลูกนก ลำดับเหตุการณ์ที่ห้าแม่นกกางปีกให้ลูก ทั้งสี่อยู่ในอ้อมอกและหลับตาลงอย่างภูมิใจ นักเรียนทำถูกทั้งห้าลำดับเหตุการณ์ไหมคะ คุณครูขอชื่นชมนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจทำงานในวันนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ทั้งห้านั้นได้แล้ว ให้นักเรียนนำเหตุการณ์ทั้งห้าเหตุการณ์นั้นมาเขียนเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ จะเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ดังนี้ นกกาเหว่าออกไข่ไว้ในรัง และแม่กาก็ฟักไข่ จนเป็นลูกนก และรักด้วย คิดว่าเป็นลูกของตนเอง เมื่อลูกนกกาเหว่าฟักออกจากไข่แม่กา ก็ให้พี่ๆกาดำมาทักทายน้องกาเหว่า จากนั้นแม่กาก็คาบเอาเหยื่อมาป้อนลูกนกทุกตัว ด้วยความรักของแม่ที่มีต่อลูก และกางปีกให้ลูกทั้งสี่อยู่ในอ้อมอกและหลับตาลงอย่างภาคภูมิใจ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายนั้นนะคะ ให้นักเรียนเขียนบอกว่านักเรียนชอบเหตุการณ์ไหน และไม่ชอบเหตุการณ์ไหน พร้อมทั้งให้เหตุผลคุณครูมาด้วย แล้วเรามาเจอกันในวันที่เปิดภาคเรียนปกติ เดี๋ยวคุณครูจะถามนักเรียนย้อนหลังนะคะ สำหรับบทเรียนเรื่องการเรียงลำดับเหตุการณ์ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทเรียนที่คุณครูทำขึ้นมานี้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวนักเรียนเป็นอย่างมากนะคะ ครูขอชื่นชมนักเรียนที่มีความรับผิดชอบ ตั้งใจทำงานตามที่คุณครูได้รับ ตามที่คุณครูมอบหมายให้นักเรียนทุกคนนะคะ ครูขอชื่นชมค่ะ สวัสดีค่ะ